มาเจอกันในค่ำคืนวันศุกร์ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ได้ดูหรือเปล่าครับเราทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่พอสำหรับเงื่อนไขที่ต้องชนะสองลูกในการเป็นจ่าฝูง ก็อยู่ที่สองนะครับแมตช์เพิ่มต้องไปเจอกับทีมจากแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตกมาอีกแปดทีมเดี๋ยววันนี้จะมา discuss กันว่าทีมไหนที่ควรจะหลบทีมไหนที่ควรจะเจอก่อนนะครับตอนนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละคงได้แต่พึ่งฝีมือตัวเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขใหม่ที่ยูโรป้าประกาศมาถ้าที่สองของกลุ่มคุณต้องไปเพลย์ออฟกับทีมที่ตกจาก UCL สร้างความมัน เราก็จะเอ๋กับกฎนี้พอดีเป๊ะนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะว่าเมื่อวานนี้เสียงค่อนข้างแตกบางคนก็บอกกองกลางเราสู้โซเซดัดไม่ได้เลยอีกคนก็บอกโอ้โหเราเล่นดีขนาดนี้ยังโดนวิจารณ์นี้หรือเปล่า รวมถึงการเอาแม็กไกวร์ไปเล่นหน้าคู่โรนัลโดมีข้อดีข้อเสียอย่างไรตำนานอย่างพอสโกออกมาด่าเราควรจะฟังเขาไหมหรือว่าเราควรจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่มีหลากหลายประเด็นมาก แล้วก็ตอนนี้ฟานเดอร์เบกตามคาดก็คือผมว่าแล้วว่าเขาได้ลงสนาม แต่เดี๋ยวดูมาดูนะครับว่าเขามีคะแนนความสามารถ ได้กี่แต้ม นะครับถ้าประเด็นเยอะแบบนี้มีกานาโชได้ยิงเข้า แต่บรูโน่ให้สัมภาษณ์แบบ น่าสนใจกับกานาโชนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นประเด็นเยอะแบบนี้ผมยก big news มันออกไปเลยแล้วกันนะครับเพราะตอนแรกกะว่าจะเล่าเรื่องฟานไดกับคาราเกอร์อาร์เซนอลชนะเออร์ลิงฮาแลนด์ หายเจ็บแล้วนะครับแฟนตาซีเต็มตัวเลยนะฮะจัดเป็นกัปตันได้นะเพราะว่าเจอฟูลแลม นั้นยก big news มันออกไปเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้างั้นผมพูดถึงของสะสมเสร็จผมจะไปลุยหลังเกมให้กับแฟนบอลแมนยูเลยเอาแบบนี้นะฮะ นะครับอ่ะถ้างั้นครับวันนี้ผมชะเง้อมองซ้ายมองขวาหน้าหลัง ยังไงมันก็ยังไม่ถึงสักทีครับสำหรับเสื้อโรนัลโดสีแดงก็คงจะต้องรอเป็นสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็เลยมาเก็บตกของที่มันตกหล่นในแต่ละรอบบางคนก็จองไว้ยังไม่โอน มาเก็บแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปลุยเสื้อโรนัลโดนะครับอ่ะเตรียมมือถือของคุณให้พร้อมนะครับไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้ครับนี่ก็คือเสื้อ ซี อาร์ เซเว่น ตัวสีดำครับคุณผู้ชมที่เหลือหนึ่งตัววันนั้นผมเอามาสิบ นะครับกดไปเก้าเรียบร้อยแล้วน้องบอกว่าคืนมาคนหนึ่งนะครับน่าจะใส่ไม่ได้หรือเปล่านะฮะก็เลยเหลือไซส์ S อันนี้เป็น S ยุโรป M เอเชียเพราะฉะนั้นใครที่ใส่ M ได้นะครับโรนัลโดตัวนี้คือสีดำตัวสุดท้ายแล้วนะครับเอ่อที่อังกฤษเขาไม่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าที่มาจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับเสื้อ ซี อาร์ เซเว่น อ่ะลองดูจาก insert ได้ครับตัวนี้ฮะสวยมากเลยนะครับคือ limited โคตรๆฮะเป็นการ X กันระหว่าง Adidas Man U แล้วก็ Ronaldo นะครับตัวละ สองพันสองร้อย บาทอันนี้คือรวมชิปปิ้งแล้วก็ภาษีนำเข้าแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากได้เสื้อ ซี อาร์ เซเว่น ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาส่วนตัวที่สองครับเป็นตัวนี้ครับ แมนยู X Adidas นะครับเป็นตัวสี่เหลี่ยมสีทองสวยมากเลยนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็น M ยุโรปมันก็คือ L Asia เพราะฉะนั้นใครที่ใส่ไซส์ L ปกติอยู่แล้วนะครับมาเอาตัวนี้ไปได้นะครับโรนัลโด สองพันสองร้อย ตัวนี้ พันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวที่สามที่เหลืออยู่นะครับเก็บตกกันหน่อยก็คือโปโลตัวนี้ฮะสีขาว นะครับในคลังตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายก็คือ แอล หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง นะครับเหลือสองตัวนะครับตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ผ้าพันคออ่าลองดูผ้าพันคอครับเมื่อวานนี้ปล่อยไปสี่ผืนนะครับมีคนจองแล้วยังไม่โอนหนึ่งผืนก็เลยเอามาปล่อยต่อนะครับผ้าพันคอตัวนี้จากสนามโอลด์ทราฟอร์ดนะครับสวยมากเป็นแดงดำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกกอรี่กอรี่หมดแล้วนะนะครับเหลือผืนนี้ผืนเดียวผืนละ สองพันสามร้อย บาทนะครับแล้วก็เอ่อหมวกวันนี้มาแบบหมวก พ่อลูกครับน่าสนใจมากเลยครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลดราคาให้ด้วยนะครับคือหมวก New Era กับ Manchester United เนี่ยปกติมันจะใบละ สองพันเก้าร้อย บาทครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นของผู้ใหญ่อันเด็กอันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะซื้อให้ลูกนะครับก็ซื้อคู่นี้ได้เลยครับดำจะเป็นของผู้ใหญ่แดงจะเป็นของเด็กนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าซื้อสองใบนี้ปกติมันจะเกือบ หกพัน บาทนะครับลดราคาให้เลยครับสองใบนี้ผมเป็นคนมีลูกเหมือนกันนะครับใครอยากซื้อไปให้ลูกสีแดงนะครับสองใบซื้อในราคา ห้าพัน บาทนะครับรีบไลน์มาได้เลยนะฮะก็คือตัวนี้ครับ นี่นะฮะจะดูความใหญ่ได้เลยอันนี้คือหมวกพ่ออันนี้คือหมวกลูกแบบนี้นะครับสองใบ จาก ใบละ สองพันเก้าร้อย เหลือสองใบ ห้าพัน ลดไป หนึ่งพัน บาททันทีนะครับอ่ะไลน์มาหาได้เลยแล้วก็สุดท้ายครับ ไอตัวเอ่อ Side Street นี่มันมาอีกเพียบเลยครับเพราะว่าผมสั่งชิปปิ้งไปหลายอันนะครับมันตอนนี้เหลือทั้งหมด ห้า อันครับที่มาใหม่นะครับ Side Street คุณสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเอาไปติดบ้านเอาไปติดหน้าประตูห้องไปโชว์ไว้ในตู้โชว์นะครับแบบนี้สามารถทำได้หมดเพื่อโชว์ว่าคือที่อังกฤษมันจะเป็นตัวบอกทางมันจะเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับของดีมากจาก Old Trafford Megastore นะครับอันละ สองพัน บาทถ้าใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนี่คือเสื้อผ้าพันคอหมวกแล้วก็ Side Street ที่เหลือและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปลุยของใหม่ก็คือเสื้อโรนัลโดสีแดงครับ อ่ะเราไปลุยหลังเกมกันเลยนะครับต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยจริงๆคู่แข่งของเราอย่างเรอัลโซเซดัดเนี่ยเขาไม่พร้อมนะครับสุดท้ายแล้วคนที่บอกว่าเจ็บก่อนหน้านี้คือไม่ได้ลงสนามเลยทั้งดาบิดซินบาทั้งโอยาซาบาวนะครับอิลุสตอนโดกับเอียราเมนดี้ก็เป็นแค่สำรองมีแค่แบรสเมนเนสอ่ะที่พอจะขู่แมนยูได้อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าทีมจากลาลิก้าสเปนนะครับมักจะไม่ค่อยมีซุปเปอร์สตาร์อย่างบาเลนเซียอย่างโซเซดาดแอตเลติกบินเบาเนี่ยถ้าใครรู้ผมพากลาลิก้าตอนสมัย อาร์ เอส มาก่อนพวกนี้นะมันจะไม่ค่อยมีตัวนำแบบจะเก่งอยู่คนเดียวแต่ระบบทีมโคตรดีเลยฮะมันมันไม่เรายากมากที่จะต้องไปแบบขึง พวกเขาได้แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ จะไม่เกิดขึ้นกับทีมจากลาลิก้าเพราะว่ามิดฟิลด์เขาจะแข็งแกร่งมากนะครับหลายคนก็บอกว่าค่อนข้างผิดหวังที่ทำไมโซเซดัดดูดูแข็งแรงมากในแดนกลางทั้งที่จริงแล้วเรามีทั้งกาเซเมโรแล้วก็อีริกเซนมันมีเหตุผลหลายข้อทีเดียวนะครับไปไปดูกันก่อนนะฮะคือต้องยอมรับว่าเมื่อวานเนี่ยคริสเตียนอีริกเซนเองเนี่ยบอลแรกไม่ดีนะครับ พลิกล็อกหน่อยปกติแล้วจากบอลอังกฤษเนี่ยเขาดูชินนะครับกับการที่แบบว่าเอ่อ พวก pressing วิ่งเข้ามามั่วๆแล้วอีริกเซนมาตวัดบอลทีเดียวให้ข้างหน้าหลุดหมดแต่เมื่อวานนี้เนี่ยกลางของโซเซดัดเนี่ยเขาคุมจังหวะเขาทำท่าจะเข้าเขาไม่เข้าเขายืนคุมโซนเพราะฉะนั้นอีริกเซนบอลแบบนี้ไม่ค่อย work กับการที่บางทีแมนยูพยายามบิ้วจาก เด เค อาร์ ใช่ไหมครับให้ลิซันโดมาถ่างลินเดเลอร์มาถ่างพยายามใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆที่จะแกะ pressing แต่พอบอลมาถึงอีริกเซนเมื่อวานเนี้ย first touch เขากระเฉาะพอกระเฉาะเสร็จปุ๊บเสียบอลกาเซเมโร่ก็ช่วยไม่ทันเพราะว่าบอลจากโซเซดัดมันออกกันค่อนข้างเร็วนะครับอย่างไรก็ตามครับแมนยูเนี่ยต้องยอมรับว่าเทนฮากเขาไปบิ้วในห้องแต่งตัวมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมเห็นความพยายามอยากจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยมันทะลุประหลอดมากๆเลยครับเหตุผลเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นยุคของโอ้โหลังหนีนี่คือเทียบไม่ได้เลยนะครับยุคของโอเลกุนนาโซชายุคของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าหากแมนยูเป็นที่สองอย่างน้อยเข้ารอบแล้วนะมันจะไม่เห็นความตะเกียกตะกายในการเป็นจ่าฝูงขนาดนี้อันนี้ถือว่าในห้องแต่งตัวน่าจะมิ้วมากันดีนะครับโอ้โหตะโกนกันสั่งนู่นสั่งนี่คือเล่นตั้งใจมากทั้งที่จริงๆถามว่า เอาตรงๆนะถ้าเรามองกันแบบว่าเนื้อแท้เลยอีกนัดนึงถ้าเราไปเจอกับทีมจากเอ่อแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถามว่าเราสู้ได้ไหมเราก็สู้ได้แต่ว่านี่คือทัศนคติที่ใส่ไปของเทนฮากว่าเราต้องการเป็นผู้ชนะทุกๆแมตช์นะครับคือทำได้ดีมากๆเลยนะฮะทีนี้มาดูตั้งแต่ขุมกำลัง เมื่อวานนี้เนี่ย สรุปแล้วเขาตัดสินใจใช้ลินเดเลอร์คู่กับทางฝั่งของริชาร์โดมาร์ติเนสก็ใช้สองลิสลิสกับลินนะครับซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วเอ้ยมันค่อนข้าง work นะเพราะลินเดเลอร์มันเร็วนะครับเมื่อวานนี้โซเซดะไม่ได้โจมตีลูกกลางอากาศสบายเลยครับลินเดเลอร์วิ่งไปฮะ ตัดบอลเล่นดูแบบ เอ่อสโลแกนของ เอส แอนด์ พี อ่ะถ้าเรากินข้าว เอส แอนด์ พี มันจะมี simply the best คือแบบง่ายๆแต่ว่า perfect นะครับคำพูดนี้เลยครับลินเดเลอร์ดูเล่นง่ายแต่ดูไม่เป็นภาระทั้งเรื่องลูกกลางอากาศก็โหม่งได้อาจจะไม่เด่นเท่าแม็กควายแต่ไอ้เรื่องจังหวะกลับตัวเนี่ยเขาเด่นกว่าแม็กควายเยอะกว่าแม็กควายช้า เปรียบผมเปรียบเทียบจากเกมล่าสุดนะครับที่เจอเวสต์แฮมของแม็กควายแล้วกันนะเพราะเมื่อวานแม็กควายไม่ได้เป็นกองหลังเดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังทีนี้ฮะ ไปที่ตัวบน ตัวบนเมื่อวานนี้เนี่ยก็ challenge อะไรหลายอย่างเพราะว่าการไม่มีซานโช การไม่มี ทางฝั่งของ มาซิยาว นะครับก็เลยต้องปรับระบบ จากตอนแรกที่คิดว่าแรชฟอร์ดลงแน่ๆเอาไม่ใช้ นะครับและโรนัลโดเนี่ยคือด้วยการกลับสเปนของเขาเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสเปนเนี่ยมันเป็นบ้านหลังที่สองของเขาต่อจากโปรตุเกสเลยเพราะฉะนั้นโดเนี่ยยืนปักหลักแน่นอนส่วนพอไม่ให้ทางฝั่งของแรชฟอร์ดลงเท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทั้งอันโทนี่และไม่มีทั้งแรชฟอร์ดและไม่มีทั้งซานโชนะฮะน่าจะเป็นเพียงเกมแรกๆเลยครับที่แมนยูไม่มีปีกเยอะขนาดนี้ ก็เลยไปฝากความหวังไว้ที่อเลฮันโดกานาโชทางซ้าย โยกบรูโน่มาอยู่ทางขวาแล้วให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอเบกในการเล่นเป็น playmaker ที่เขาถนัดที่เทนฮากบอกนะบอกหนาว่าเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ เพราะเขาเคยเล่นกับอาแจ็กซ์อยู่ตรงนี้ ผลปรากฏ เป็นยังไงครับอ่ะผมถามจากใจแฟนบอลกองเชียร์เลยผลปรากฏดอนนี่เป็นยังไง ผลปรากฏคือเพื่อนไม่ trust เพื่อนไม่ไม่ไว้ใจ สุดท้ายบอลมันก็ไปไปกองกับบรูโน่อยู่ดี ใช่ไหมครับแล้วใครที่ด่าบรูโน่ว่าเบื่อมากเลยควรจะ drop มันนะมันจ่ายบอลเสียเยอะเนี่ยพอดูนัดนี้คุณก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่อีกทีนึงนะว่า ไม่ว่าบรูโน่เฟร์นันเดสจะอยู่จุดไหนของสนามจะลงมาเป็นตัวต่ำจะขึ้นไปเป็นตัวบนเพื่อลำเลียงบอลไว้ใจมันคนเดียวเพื่อให้มันพลิกเกมคนเดียวเลยไปอยู่แทบจะติดเส้นขาวบอลจะออกแล้วเพื่อนยังจ่ายให้มันในขณะที่ดอนนี่หาตำแหน่งไม่ดีพอทำท่าแบะมือแต่เพื่อนข้างหลังเต็มเลยเพื่อนใครเขาจะจ่ายให้ สุดท้ายหาตำแหน่งไม่เจอกงโก้งมาก นะครับแล้วตลกตรงที่ มันมีหลายช็อตนะครับที่ ลุคชอกับดาโลเติมซ้ายเติมขวาขึ้นมาแล้วตั้งท่าว่า จะเปิดหรือว่าจะขอลิงก์บอลกับเพื่อนหน้าที่หลักของดอนนี่ในการเป็น playmaker ครับเขาต้องมาอยู่ใกล้ๆกับแบ็คในการทำชิ่ง หนึ่ง สอง หรือว่าการคล้องบอลไปเพื่อที่จะเปิดข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ขวาก็โยนมาซ้ายอยู่ซ้ายก็เล่นกับบรูโน่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมเห็นหลายๆลูกคือเมื่อลุคชอได้บอลเมื่อดาโลได้บอลดอนนี่ฟานเดอเบกไม่ได้ทำเหมือนที่บรูโน่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับดอนนี่มักจะพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษร่วมกับโรนัลโด แล้วก็ รวมถึงกานาโชไม่ก็อีกคนหนึ่งกาเซมิโร่อะไรแบบเนี้ยคือจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพื่อลุ้นประตูอาจจะเป็นคำสั่งของเทนฮากก็ได้แต่ถ้าลูกแรกไม่ work ลองอีกลูกหนึ่งลูกสองไม่ work ลูกสามต้องใช้ sense ในการถอยกลับมารับบอลเพื่อลิงก์กับเพื่อนแล้ว แต่นี่ผมมั่นใจว่าถ้าเขาไม่ได้รับคำสั่งจากเทนฮากเขาคงไม่กล้าเข้าไปอยู่ใน box หรอกอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมแต่เมื่อบอกต้องการประตูดอนนี่ลองเข้าไปอยู่ในกรอบเผื่อว่าจะได้โหม่งแบบพอสโคบ้างอะไรบ้างลูกแรกไม่ work ลูกสองไม่ work ลูกสามก็ยังไม่ work ระหว่างเกมโค้ชตะโกนสั่งไม่ได้ยินนักเตะต้องใช้ไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้าก็คือต้องลงมาลิงก์กับเพื่อนบ้างไม่มีเลยครับทุกครั้งที่แบ็คได้บอลมันขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษอย่างนั้นจนมีหลายลูกทับตำแหน่งกับโรนัลโดมันยังไม่ลงมาลิงก์เลย เฮ้ยสรุปแล้วดอนนี่ฟันเดอร์เบกมันฉลาดจริงไหมอันนี้ผมก็แบบ ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก นะตอนที่อยู่อาแจ็กนี่มันดูดีกว่านี้เยอะๆเลยนะเพราะเพื่อนฝากบอลแต่อันนี้คือเพื่อนไม่ไว้ใจไงเพราะว่าไม่มั่นใจว่าพลิกบอลได้ไหม นะครับกลายว่าสุดท้ายเพื่อมันก็ต้องไปพึ่งไอ้บรูโน่โยนด้านข้างอยู่ดีแล้วบรูโน่ก็แสดงให้เห็นว่า ถ้าหากว่าไม่ใช่ playmaker ตัวกลางตำแหน่งที่ ดีน้อยกว่าตัวกลางของเขาคือ ขวาครับไม่ใช่ซ้ายซ้ายเล่นไม่ได้เลยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ยุครังนิกแล้วแต่ขวายังพอโยนบอล early cross ยังพอแกะบอลแกะมาเล่นกับกลางได้ นะครับอ่ะ นั่นคือเรื่อง ของด้านหน้าทีนี้กานาโชก็ถือว่าใช้ได้โรนัลโดจ่ายให้แล้วก็ยิงประตูได้พี่โดโอ้โหโรนัลโดนี่ผมช่วงนี้ผมแทบจะแบบวีว่าโรนัลโดเลยนะโรนัลโดฟิตมากนะครับผมกำลังมีความสงสัยว่าโรนัลโดอาจจะฟิต มากกว่าตอนที่เขาเล่นให้โอเลกุนนาโซชาแรกๆนะครับจังหวะแบบสับบอลสับวิ่งอะครับเขา เหวี่ยงแขนเริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับผมใช้คำว่าเริ่มใกล้เคียงกับตอนเล่นกับยูเวนตุสแล้วนะครับซึ่งโหตกใจมากพูดแล้วขนลุกเลยอะ คือเฮ้ยมัน มันกลับมาได้ว่ะจังหวะการวิ่งถ้าเป็นก่อนหน้านี้โรนัลโด้นะครับไม่มีสับแบบอย่างนี้นะครับอันนี้คือซอยเยอะมากนะครับ และจนจะหมดเวลาโรนัลโด้ก็ยังคงมีความฟิตอยู่ ทั้งไล่บอลดีครองบอลดีและจ่ายบอลดีพักบอลได้นะครับโอ้โหถ้าเล่นฟอร์มนี้นี่นะต้องขอให้อยู่ต่อเลยนะครับขายไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือผมพูดเป็นกลางเลยนะครับก่อนหน้านี้เขาไม่ work ผมก็บอกตลอดว่าอย่าทำตัวไม่เป็นเด็ก ผมพูดตรงไปตรงมาผมไม่ต้องมานั่ง กระมิดกระเมียนด่าไม่ได้ด่าเป็นด่า ผิดก็คือผิด โอเลกุนนาโซชาคือคนที่ผมรักมากสุดท้ายไม่ work ทุกวันนี้ผมก็ต้องมองว่าเทนฮากเนี่ยมันเด็ดขาดกว่า แล้วการที่เขากล้านะครับในการถอดลินเดเลิฟออกนาทีที่ห้าสิบแปดแล้วส่งสกอตแม็กโทมิเน่ลงไปผลเรายังไม่รู้แต่ความกล้าก่อนกำลังจะพูดถึงเรื่อง Brave Heart ใจมันกล้าในการเล่นหลังสามกับอีกสามสิบนาทีสุดท้ายเพื่อเอาประตูที่สองทั้งที่จริงๆแล้วก็มีโอกาสโดนยิงเสมอแต่เขากล้าวัดเพราะฉะนั้นคนนี้ ใช้ได้นะครับแม้ว่าผมไม่เคยเป็นแฟนคลับเขาเลยคุณก็รู้อยู่ถ้าให้มีสองตัวเลือกก่อนหน้านี้ผมยังคงเลือกโปเชติโน่ แต่วันนี้เอริกเทนฮากทำให้ผมซูฮกในหลายๆข้อยังไม่รีบตัดสินแต่เอาแค่หน้างานตรงนี้ก่อนการที่เล่นหลังสามไอ้นี่ work เจ๋งนะครับกล้าเล่นโอเคแต่สุดท้ายแล้วผลมันอาจจะไม่ค่อย work ตรงที่เดี๋ยวก่อนนะครับใจกล้ากล้าหาญ บวกแต่พอเปลี่ยนลงมาสุดท้ายแล้ว มันไปลอง ไอ โซเซดัดก็จะเอาเสมอให้ได้เลยแล้วการเอาลิซันโดยืนหลังสามนะครับยืนหลังสามนะครับซ้ายชอกลางลิซันโดและขวาเป็นดาโลลิซันโดคนเดียวนะครับผมคิดจะโอ้โหมันโคตรกล้าเลยเพราะว่าลิซันโดมันตัวเล็กมากพอมันยืนเซนเตอร์ตัวเดียวนี่คือแบบอื้อหือกัดฟันเลยอะแต่ว่าโอเคพอเอาแรดฟอร์ดลงไปอะครับเขาติดใจกับการให้แรดฟอร์ดเล่นตำแหน่งบรูโน่เขาก็เลยไม่เอาบรูโน่มาเล่นตรงกลางแรดฟอร์ดมันก็ไม่ไปเล่นทางขวามันไปเล่นไปหน้าต่ำซึ่งวันนี้หาบอลไม่เจอ หาบอลไม่เจอเดี๋ยวเจาะไม่เข้า ถูกไหมครับเพราะว่าปีกไม่มีแล้วมีกานาโชคนเดียวแล้วครึ่งหลังก็เริ่มโดนจับทาง นะครับก็แก้ไปแก้มาเริ่มไม่ดีเริ่มไม่ work เริ่มตกมันลองเกือบโดนตีเสมอหลายรอบ ก็เลย เกิดแผนการสำรองขึ้น นาที แปดสิบสอง ส่งแม็กไกวลงไป คนก็งงว่าส่งไปทำไม โอ้โห ส่งไปยืนหน้าคู่คริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับ เพื่อหวังในการบอม นะครับ ซึ่งก็ต้องพูดตามความเป็นจริงความยุติธรรมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงทีมในอังกฤษหลายทีมครับ ประสบความสำเร็จด้วยลูกโยนนะครับ เวสต์แฮมก่อนหน้านี้โยนกับบอลยุโรปเนี่ยเขาไม่ค่อยชินกับลูกกลางอากาศ แพ้เวสต์แฮมหมดเลยฮะโดนในซูเชกโดนในชูฟาวกดกระหน่ำแมนยูยุคเบคแฮมโยนให้ยอร์กมง ไม่รู้กี่ลูกก็เป็นแชมป์ แชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาแล้ว เพราะฉะนั้นแผนการนี้มันคิดได้ครับ แต่บังเอิญตรงที่โซเซดัดอ่ะมันดันตั้งรับลูกกลางอากาศดี ขึ้นเนี่ยชนะแม็กไกวไม่รู้กี่ลูก และกลายเป็นแม็กไกวมันก็ไปฟาวแผนการนี้ก็เลยไม่ work ตรงที่คนโยนบอลเข้าไปก็ไม่มี กลายเป็นไอเฟสก็โยนเลอะเทอะไอบรูโน่ก็โยนออกไปแม็กไกวมันเลยได้ขึ้นโหม่งลูกสองลูกเอง มีจังหวะกาเซมิโร่ยิงก็ติดบล็อกแล้วก็ล้ำหน้าไปก่อน กลายเป็นว่าพวกนี้มันอยู่ที่ผลครับ ถ้าเมื่อคืนนี้สุดท้ายแมนยูไม่ได้ประตูชัยในช่วงเวลาเวลา ห้า นาทีสุดท้าย มันจะกลายเป็นยกยอเลยว่าเทนฮากนี่สุดยอดมากแผนการเอาแม็กไกวขึ้นไปเล่นมันเป็นอะไรที่คิดได้ยังไง แต่พอสุดท้ายยิงไม่เข้ามันก็เลยกลายเป็นโดนด่าว่าทำแล้วคิดได้ยังไงโอ้โหเล่นบอลอย่างนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ใครก็ทำกันมูรินโญ่ทำบ่อยมากเอาเฟลเลนี่มาเล่นกองหน้า ตอนเขาอยู่เชลซีเขาเอาจอห์นเทอร์รี่เขาเอาโรเบิร์ตฮูส เอาไอ้คาลิดบูลารุสไปเล่นกองหน้าเลยคุณก็เห็นเฟอร์เจียงฟาร์มได กับลิเวอร์พูลก็เล่นหน้า เพราะฉะนั้นแผนเนี้ยใครเขาก็ทำกัน นะครับพอสโกก็ออกมาด่าล็อบบี้ซาเวตก็ออกมาด่านะครับ ก็ว่ากันไปล็อบบี้ซาเวตบอกว่า ทั้งโลกใบนี้คงไม่มีใครคิดว่าแม็กไกวลงมาแล้วจะไปยิงกองหน้า ซี อาร์ เซเว่น คงหันมองว่าโอ้โหปกติหน้าคู่ฉันคือเบนเซม่ากับแกเรตเบลโอ้โหปกติหน้าคู่ฉันในทีมชาติคือใคร เคยเล่นกับเวนรูนี่มาก่อนกับเบอร์บาตอฟกับคาร์ลอสเตเวสในปี top top ของแมนยูนี่ต้องมาเล่นกับแม็กไกวไม่มีใครคิด แต่มันคือแผนสำรองครับไม่ได้ทำมาเพื่อเอาเป็นจริงเผื่อฟลุกแล้วได้ พอสโกออกมาด่าแต่ก็ด่าแบบมีเหตุผลนะครับคือตอนนี้เห็นสื่อพาดหัวไปเยอะว่าสโกด่าว่าเลอะเทอะปัญญาอ่อนเอาแม็กไกวไปเล่นเล่นอย่างกับทีมลีกว่าลีกทูเขาพูดจริงครับแต่เขาก็บอกว่าคือพอผมเห็นน่ะผมก็แบบมันจะ work หรือเปล่ากับการเอาเอ่อกองหลังไปเล่นเป็นกองหน้า นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ผมไม่ได้ด่าสโกบอกผมไม่ได้ด่าแค่จุดนั้นจุดเดียวแต่ผมกำลังจะบอกว่าครึ่งเวลาหลังมันไม่มีแผนการในการที่จะเอาลูกที่สอง มันทั้งครึ่งหลังเลยเมสซี่เมสซี่คือแบบยุ่งเหยิง no plan B ไม่มีแผนแผน B คือฟังให้จบถูกไหมครับคือตอนนี้สื่อมวลชนเราเอาไปพูดว่าพอสโกด่า เทนฮากว่าใช้แม็กไกวเป็นหน้าเป้าได้อย่างไรทั้งที่คนเขาบอกว่ามันก็ทำกันทั้งนั้นคือเขาไม่ได้ด่าข้อนี้ข้อเดียวเขาด่าว่าครึ่งหลังอ่ะมันไม่มีวิธีการในการได้ลูกที่สองและการเอาแม็กไกวลงไปเหมือนหมดมุกคือเข้าใจความหมายเขาไหมฮะความหมายเขาโดยรวมครับเขาไม่ได้บอกว่าแผนนี่ห่วยแต่แค่บอกว่าโอ้ยมันน่าจะมีแผนสำรองมากกว่านี้ไหม เออเล่นเหมือนลีกวันลีกทูนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเอาแรชฟอร์ดไปเล่นหน้าต่ำทั้งที่จริงแล้วมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยมีประโยชน์กับการเล่นด้านข้างอันตรายมากทำไมไม่เอาบรูโน่มาเล่นเป็น playmaker แล้วเอาแรชฟอร์ดไปเล่นทางขวานะครับอ่านี่ก็คือด่าก็มีเหตุผลนะครับในขณะที่โอเว่นฮาร์กรีฟก็พูดว่าต้องยอมรับความเป็นจริงว่าแมนยูนัดนี้สร้าง open play ได้น้อยเกินไป นะครับต้องโทษตัวเองเพราะว่าโอกาสจบก็น้อยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทั้งสองคนชมอเลฮานโดร กานาโชว่าน่าจะมีพี่เลี้ยงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดก็เลยดูปรับตัวค่อนข้างไวสโคบอกไอ้ลูกจังหวะจับที่สอง first touch ดีแล้วแต่การจับอีกรอบหนึ่งก่อนแปขึ้นข้างบนเนี่ยโอ้โหมันยอดเยี่ยมมากแม้ว่าผู้รักษาประตูจะปิดมุมได้ไม่ดีแต่เขาทำได้ดีมากๆนะครับทีเนี้ย คนชมกานาโชเยอะแต่จำได้ไหมครับว่าเอริกเทนฮากเคยออกมาพูดว่าเขาไม่ค่อยพอใจทัศนคติของกานาโชล่าสุดบรูโน่ เฟร์นันเดสก็พูดในระบบในระดับเดียวกันนะครับคือแกบอกว่า ช่วง pre-season เนี่ยเขาทัศนคติน้องไม่ค่อยดีทุกวันนี้คนทุกคนดีใจแทนน้องที่น้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ นะครับเอ่อจุดเนี้ยครับที่พูดออกไปออกอากาศเนี่ยครับคนก็เลยมองว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับมีช่วงตอนที่มาไทยเสร็จแล้วไปออสเตรเลียเทนฮากมีข่าว drop นักเตะคนหนึ่งเข้ามาสาย สื่อมวลชนฟันธงเลยว่าเป็นกานาโชฮะตอนนี้นะครับพอไปจับคำพูดของเทนฮากจับคำพูดของบรูโน่ยิงได้ยังด่าน้องยังกระตุ้นน้องออกอากาศแบบเนี้ยชัวร์เลยว่าก่อนหน้านี้ที่โดนขับออกจากทัพเนี่ยคือกานาโชครับ คนมั่นใจนะตอนนี้เลยนะครับส่วนพอลสโกก็ออกออกมาพูดว่าการที่กานาโชมีทัศนคติที่ไม่ดีตั้งแต่ช่วง pre-season เนี่ยเป็นเพราะเขาติดทีมชาติอาร์เจนตินาเร็วเกินไป เขาบอกว่าพอเด็กมันได้ไปเล่นซ้อมอยู่กับทีมเดียวกับเมสซี่อ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันมันเก่งแล้วมันเจ๋งแล้วมัน act สนามซ้อมก็เลยโดนตำหนินะครับตอนนี้ทุกคนบอกว่าโอ้แม้แต่ซ้อมกานาโชยังซ้อมดีเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของอเลฮานโดร กานาโชนะครับตอนนี้ก็แมนยูก็เหลือ เกมอีกแค่สองแมตช์ก็คือเจอวิลล่ากับเจอ ฟูแล่มก่อนจะไปฟุตบอลโลกนะครับเออมันมีอีกกรณีหนึ่งครับ The Athletic ออกมาแฉว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเอริกเทนฮากนะครับเขามองคนคล้ายๆเฟอร์กี้เหมือนกันนะครับก็คือการที่เขาด่ากานาโชครับมันมีอีกประเด็นนึงนะครับนักข่าวบอกไปจับมาได้ว่า ช็อตที่กานาโชโดนเอริกเทนฮากด่าอีกรอบหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะเขาออกจากสนามซ้อมด้วย รองเท้าสตั๊ดที่เชือกหลุดครับคือเชือกปล่อยเชือกหลุดเละเทะแล้วก็เดินเดินเดินเทนฮากเข้าไปด่าเลยครับบอกว่าวินัยหละหลวมมาก นะครับ คนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยแค่เชือกรองเท้าหลุดแล้วไม่ไม่ผูกเดินออกจากสนามเนี่ยมันส่งผลให้โค้ชด่าขนาดนี้เลยเหรอแต่ถ้ามองแบบละเอียดจริงๆมันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับดูแบบมันคงเป็นคนกวนโอ๊ยอ่ะกวนประสาทอ่ะแล้วก็การที่คุณไม่ผูกเชือกแล้วคุณเดินในรองเท้าสตั๊ดเนี่ยจริงๆมีโอกาสเจ็บทุกเมื่อนะครับสะดุดกระตุกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่เด็กมันกวนติงอ่ะมันก็สมควรที่จะโดนด่านะครับทีนี้ไปดูครับว่าแปดทีมที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสต้องเจอนะครับ สำหรับทีมที่ตกมาจากแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟต่อไปนะครับวันนี้ผมพูดไปไปใน Sport Corner ลองดูนะฮะก็คือมี อาแจ็กซ์ มีเลเวอร์ มีบาซ่า มีลิสบอน มีซาลซ์บวก มีชักตาโดเนตเซบียาและยูเวนตุสนะครับพูดกันตามตรงเอาแต่ละทีมเลยแล้วกันนะถ้าเจอ อาแจ็กซ์ คนโหวตเจอ อาแจ็กซ์ เยอะเพราะว่าเทนฮากจะได้กลับไปเจอกับทีมเก่านะครับผมว่าการเจอ อาแจ็กซ์ เราก็ดูดีกว่า เจอกับเลเวอร์ที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมาเป็นชาเบียร์ อลอนโซเราก็ดีกว่า ทีมที่สามถ้าเจอบาซ่าอันนี้เราไปลองเพราะตามตรงคือเดเบเล่เลวานลาฟินยา แม้กระทั่งอันซูฟาตี้เก่งมาก นะครับเรายังเป็นรองบาซ่าทีมที่สี่ลิสบอนผมว่าเราดีกว่าซาลซ์บวกผมว่าแมนยูก็ดีกว่าชักตาโดเนตอันนี้กลัวเซอร์ไพรส์แต่แมนยูก็ดีกว่าเซบีย่าสูสียูเวนตุส กลัวเลกรีมันจะมาผีเข้ากับแมนยูเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดทีมเนี่ย มีแค่บาร์เซโลนาครับที่ดูขี่แมนยูนอกนั้นเนี่ยเราสู้ได้หมดเอาความเป็นจริง ไม่แน่ใจคุณผู้ชมอยากให้เจอใครผมมีความมีลางสังหรณ์ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอยูเวนตุสนะครับ และอันดับสองอาจจะเจอเลเวอร์คูเซ่น อันนี้เป็นคำทำนายของผมผมคิดว่ามีโอกาสจับเจอยูเว่นะครับสุดท้ายเราไปดูคะแนนความสามารถกันนิดนึงครับ สำหรับนักเตะของแมนยูเมื่อคืนนี้ ดาวิดเดเคอานะครับได้ เจ็ดจุดห้า คะแนนมี double save ไป เขาบอกเหมือนจังหวะเซฟอเล็กซิสซานเชสมากๆตอนสมัยเจออาร์เซนอล นะครับ double save ดาโลได้หกครับลินเดเลิฟโอ้โหดาโลได้หกเองเหรอลินเดเลิฟเจ็ดลิซันโดมาเนเน่ได้เก้าแต้มเลยครับ เพราะเขามองว่าการขึ้นโหม่งกับโซลอสที่สูงเมตรเก้าสี่ลิซันโดยังไม่เป็นรองเลยถือว่าเหลือเชื่อมาก นะครับลูกชอเจ็ดกาเซเมโลกับอีเล็กเซนวันนี้ไม่ดีนะครับกาเซเมโลหกอีเล็กเซนห้าเลยนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบกคุณดูคะแนนสิฮะสื่อมวลชนอังกฤษให้สี่ให้ห้าทุกฉบับ เขาบอกว่าหาเกมหาบอลไม่เจอต้องทำอะไรอีกเยอะมากๆกว่าจะขึ้นมาได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้อคตินะครับดูจากคะแนนได้บรูโน่ได้ห้าพอไปเล่นทางขวานะครับจังหวะขึ้นโมงทำให้ทีมได้ประตูลูกที่ ชนะกัน ดวลลูกกลางอากาศโรนัลโดได้เจ็ดและอาเรอันโดกานาโชได้ เจ็ดจุดห้า นะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือคะแนนความสามารถนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนโหวตให้กานาโชเป็น Man of the Match ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอ่ออันนี้เป็น Sport Bible ให้ลิซันโดเป็น Man of the Match นะครับอ่ะประมาณนี้ โอ้ คุยแล้วก็เหนื่อย คิดแล้วก็โอ้โห โอกาสที่จะต้องเจอกับทีมใหญ่ๆก็มันกันเลยทีเดียวผมว่าทัศนคติเยี่ยมอ่ะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมผมชอบเทนฮากนะอ่ะข้างคอใครอยากได้ก็มาเอาหน่อย นะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมครับวันนี้เราปล่อยของสะสม ทิ้งท้ายล็อตสุดท้ายก่อนที่สัปดาห์หน้าจะเป็นของใหม่นะครับอันนี้คือเสื้อโรนัลโดครับสีดำ Adidas X Man U X Ronaldo นะครับเหลือเพียงแค่ตัวสุดท้ายไซส์ S ยุโรป M เอเชียราคา สองพันสองร้อย บาทถ้าใครอยากจะได้ไลน์มาหาได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน แล้วก็ ตัวนี้เป็น แมนยู X Adidas สี่เหลี่ยมสีทอง อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยก็คือ M ยุโรป L เอเชีย เพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่ใส่ไซส์ L ก็มาเอามาได้เลย เหลือตัวสุดท้ายเช่นเดียวกันตกหล่นมานะครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็โปโล สีขาวอันนี้เหลือสองไซส์นะครับ L หนึ่งตัว แล้วก็ M หนึ่งตัว อันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในขณะที่หมวกครับ วันนี้เป็นหมวกพ่อลูกนะครับ สีแดงที่เห็นเนี่ยลองขึ้นมา อ่ะไบ insert มา สีแดงที่เห็นคือหมวกเด็กนะครับ ที่อายุน้อยๆใส่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหมวกพ่อลูกครับ สีดำทั้งสองใบคือ New Era X Man U นะครับ สีดำคือของคุณพ่อ สีแดงคือของคุณลูก ถ้าซื้อสองใบจากใบละ สองพันเก้าร้อย นะครับ เกือบ หกพัน ลดเหลือ ห้าพัน ทันทีนะครับ เกือบ ลดเกือบ หนึ่งพัน บาท ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อคู่ใบจะเหลือ ห้าพัน บาท ถ้าซื้อแยกก็จะเป็นหมวกใบละ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ไลน์มาได้ที่ไลน์นี้เช่นเดียวกัน ผ้าพันคอเหลือผืนหนึ่งนะครับ ก็คือเหลือผืนนี้ อันนี้เป็น Official จากทางสโมสรนะชูให้ดูเลยแล้วกัน นะครับอ่ะนี่ สีแดงดำ นะครับ อันนี้ สองพันสามร้อย บาทผืนสุดท้าย แล้วก็สุดท้ายครับ อ่ะสบายไปดู Side Street ครับ หลายคนถามว่ามีเพื่ออะไร เราเอาไปประดับตกแต่งบ้านแล้วสวยมากครับ ไม่ว่าจะติดตรงประตูบ้าน ประตูห้องนอน ติดตามกำแพง ตกแต่งเป็นแมนยูไนเต็ดโซนก็ได้ เอาไว้ เอาวางไว้เป็นเอ่อที่ระลึก หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานวางโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ นี่คือสินค้าที่มาจาก Old Trafford Mega Store ทั้งสิ้นนะครับ อันละ สองพัน บาท อันนี้คือรวมชิปปิ้งแล้วก็ภาษีนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือสินค้าทั้งหมด ส่วนผ้าพันคอลายคนก็ใครอยาก ซื้อก็ถามเข้ามาให้น้องตอบได้นะครับ เทนหาก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อีลิกเซน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ ทั้งหมดเลยนะครับ หมดเลย ไลน์หา ทีมงานผมตรงนี้ ป๊อป วีระพล นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ น้องตอบนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอบตลอด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะ ส่วนแมนยูเตะวันอาทิตย์คู่สองทุ่ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไลฟ์แน่นอน บ๊ายบาย นะครับ We are United ดีครับ ทัศนคติยอดเยี่ยมทีเดียวครับ
สวัสดีครับ ชาว เอส บี เอส ครับ ผมโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับ commentator ฟุตบอล พี พี ที วี บุนเดสลีกานะครับ ไปเจอกันได้ฮะวันที่ ห้า นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ ที่โรงเรียนสาธิตมรังสิตนะครับ
Hi everybody, please join us.
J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 oin us for S B S.
Sport Quiz on Saturday.
Fifth.
Fifth of November.
Hi guys, it's Pop. I'm a football commentator. See you at S B S on the fifth of November.
Hello everyone! On Saturday the fifth of November, S B S is hosting its first ever Sports Fest. And I want to send an invitation to everybody to come and join us. If you are new to S B S and would like to know more information, please come. We have a welcome day where you can meet all of our leadership team, take a tour around our beautiful campus, and play some games to win some prizes, big discounts on enrollment fees. For all of our existing families, please come on down. We've got games, we've got inter-school sports competitions. It's gonna be a really, really, really fun day. Okay, hope to see you all there. Bye-bye.